ชูรสมา ชูรสมา นัวนัว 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 ใส่ใบสังนำจ้า มันจังนัว จังแซ่บ จังหอมนะจ๊ะ คนค่ะ คน คนให้เข้ากันค่ะ ขั้นตอนหมกนะคะ หมกค่ะ คนๆ เข้ากันดีแล้วนะคะ ใส่เครื่องปรุงเรียบร้อย ปลาร้า น้ำปลา ผงชูรส ขาดไม่ได้เลยคือผงชูรสนะคะ แล้วก็ใส่นี่ ใบผักสังค่ะ มันจะทำให้หอม ห่อค่ะ ห่อ ห่อหมกนะคะ ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ <laughs> หมกเพื่อไปนึ่งต่ออีกรอบหนึ่ง